ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระญาณอันหาที่สุดมิได้ด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระธรรมอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องนำออกจากภพด้วยเสียงเกล้า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสงฆ์ผู้ปราศจากกิเลสทั้งปวง และเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีด้วยเสียงเกล้า ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ใจบุญใจกุศลทุกๆท่านนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ แปด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องราวที่จะได้รับฟังกันในวันนี้ก็มาจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบท อยู่ในภิกขุวรรค เรื่องภิกษุฆ่าสงฆ์ เรื่องก็มีอยู่ว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุผู้ฆ่าหงส์รูปหนึ่ง แล้วก็ตรัสพระธรรมเทศนาว่า หตถสญฺญโตเป็นต้น ดังได้สดับมา สหายสองคน เป็นชาวกรุงสาวัตถี ได้บัพพชาอุปสมบทในสำนักของภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแล้ว ก็เที่ยวไปด้วยกันโดยมาก ในวันหนึ่ง ภิกษุสองรูปนั้นไปสู่แม่น้ำอจิรวดี สรงน้ำแล้วก็ผิงแดดอยู่ ได้ยืนพูดกันถึงเรื่องสาราณียกถา ในขณะนั้นหงส์สองตัวบินมาโดยอากาศ ขณะนั้นภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งก็หยิบก้อนกรวดแล้วก็พูดว่า ผมจักดีดตาของหงส์ตัวหนึ่ง ภิกษุอีกรูปหนึ่งก็กล่าวว่า ท่านจักไม่สามารถทำได้ ภิกษุรูปที่หนึ่งก็กล่าวว่า ตาข้างนี้จงยกไว้ ผมจะดีดตาข้างโน้น ภิกษุรูปที่สองก็กล่าวว่า แม้ตาข้างนี้ท่านก็จักไม่สามารถดีดได้เหมือนกัน ภิกษุรูปที่หนึ่งก็เลยกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นท่านจงคอยดู แล้วหยิบกรวดก้อนที่สองดีดไปทางด้านหลังของหงส์ หงส์ได้ยินเสียงก้อนกรวดจึงเหลียวดู ขณะนั้นภิกษุนั้นก็หยิบก้อนกรวดกลมอีกก้อนหนึ่ง แล้วดีดหงส์ตัวนั้นที่ตาข้างโน้น ทำให้ทะลุออกตาข้างนี้ หงส์ร้องม้วนตกลงมาแทบเท้าของภิกษุทั้งสองนั่นแล ภิกษุทั้งหลายยืนอยู่ในที่นั้นๆ เห็นแล้วจึงกล่าวว่า ผู้มีอายุ เธอบวชในพระพุทธศาสนา ทำปาณาติบาต นับว่าทำกรรมไม่สมควรแล้ว จึงพาภิกษุสองรูปนั้นไปเฝ้าพระศาสดา พระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า ภิกษุได้ยินว่าเธอทำปาณาติบาตจริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ภิกษุ เธอบวชในพระศาสนาที่เป็นเหตุนำสัตว์ออกจากทุกข์เห็นปานนี้ ได้ทำแล้วอย่างนี้เพราะเหตุไร บัณฑิตในปางก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น อยู่ท่ามกลางเรือน ทำความรังเกียจในฐานะแม้มีประมาณน้อย ส่วนเธอบวชในพระพุทธศาสนาเห็นปานนี้ หาได้ทำแม้มาตรว่าความรังเกียจไม่ อันภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนแล้ว ก็ทรงนำอดีตนิทานมา แล้วก็ตรัสว่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าธนัญชัยเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนคร ชื่ออินทปัตตะ อยู่ในแคว้นกุรุ พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระราชานั้น ถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้ว ก็คือเจริญวัยแล้วโดยลำดับ ทรงเรียนศิลปะทั้งหลายในเมืองตักกศิลาแล้ว อันพระบิดาทรงให้ดำรงในตำแหน่งอุปราช ในกาลต่อมา เมื่อบิดาสวรรคตแล้ว พระโพธิสัตว์ได้รับราชสมบัติ ไม่ทรงละเมิดราชธรรมทั้งสิบประการ ราชธรรมก็คือทศพิธราชธรรมนะคะ เป็นธรรมของพระราชา มีด้วยกันสิบประการ ก็คือ หนึ่ง ทานัง การให้ทาน ก็หมายถึงการสละสิ่งของช่วยเหลือประชาราษฎร์ สอง สีลัง ก็คือตั้งอยู่ในศีล เป็นการสำรวมกายทวาร วจีทวาร ให้ประกอบแต่สุจริต สาม ปริจาคัง ก็คือการบริจาค เสียสละความสุขของตนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน สี่ อาชวัง ความซื่อตรง ก็คือปฏิบัติภารกิจโดยซื่อสัตย์สุจริต มีความจริงใจ ห้า มันทวัง ความอ่อนโยน คือเป็นผู้มีอัธยาศัยไม่เย่อหยิ่ง สุภาพนุ่มนวล หก ตปัง ความเพียร หมายถึงการเผากิเลสไม่ให้มาครอบงำจิตให้หลงไหลลุ่มหลงอยู่ในความสุขสำราญ เจ็ด อกฺโกธัง ความไม่โกรธ แปด อวิหิงสา ความไม่เบียดเบียน เช่น ไม่บีบคั้น กดขี่ ขุดรีดเก็บภาษี เก้า ขนติ ความอดทนต่อการงานที่ตรากตรำโดยชอบธรรม สิบ อวิโรธัง ความไม่ประพฤติผิดธรรม ก็คือไม่คลาดเคลื่อนจากธรรม หมายถึงวางองค์เป็นหลักหนักแน่นในธรรม ไม่เอนเอียงหวั่นไหว พระโพธิสัตว์ทรงรักษากุรุธรรม ก็คือศีลห้านั้นทำให้บริสุทธิ์ นอกจากนั้น พระชนนี พระอัครมเหสี พระอนุชาซึ่งเป็นอุปราช พราหมณ์ปุโรหิต อำมาตย์ผู้ถือเชือกรังวัดนา นายสารถี เศรษฐีของเมือง อำมาตย์ผู้เป็นขุนคลัง ผู้รักษาประตู นางวรรณทาสีคือเป็นหญิงงามเมือง ก็ย่อมรักษาศีลห้าเหมือนพระโพธิสัตว์ด้วย รวมแล้วมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะคะ ทีนี้ในแคว้นกาลิงคะมีพระราชาที่มีพระนามว่ากาลิงคะ เสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครทันตบุรี ฝนมิได้ตกในแคว้นของพระองค์แล้ว ชาวแคว้นนั้นพากันกราบทูลด้วยสำคัญว่า ช้างมงคลชื่อว่าอัญชนาสภะของพระโพธิสัตว์เป็นช้างมีบุญมาก จึงประสงค์ที่จะทำให้นำช้างนั้นมาเพื่อทำให้ฝนจักตกได้ พระราชากาลิงคะทรงส่งพวกพราหมณ์ไป เพื่อต้องการนำช้างนั้นมา พราหมณ์เหล่านั้นไปแล้ว ก็ทูลขอช้างกับพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่แห่งชน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทราบศรัทธาและศีลของพระองค์แล้ว จึงมาขอพระราชทานเอาทองคำแลกกับช้าง ซึ่งมีสีดุจดอกอัญชันไปแคว้นกาลิงคะ พระโพธิสัตว์ก็ตรัสว่า สัตว์ที่พึงเลี้ยงด้วยข้าวก็ดี ที่ไม่ได้เลี้ยงด้วยข้าวก็ดี แปลว่าก็คือสัตว์ทุกจำพวกนั่นเอง ผู้ใดในโลกนี้ตั้งใจมาหาเรา สัตว์เหล่านั้นทั้งหมด เราก็ไม่ได้ห้ามเลย หมายความว่าก็จะไม่ปฏิเสธเลย ถ้าเกิดมีคนมาขอสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่ให้พวกท่านไม่มีนะคะ นี้เป็นถ้อยคำของท่านบุรพาจารย์ ดูก่อนพราหมณ์ทั้งหลาย เราจะให้ช้างนี้อันควรเป็นราชพาหนะ เป็นราชบริโภค ประกอบไปด้วยยศ ประกอบไปด้วยเครื่องประดับ ปกคลุมด้วยข่ายทอง มีนายหัตถาพร้อมแก่ท่านทั้งหลาย ขอพวกท่านจงนำไปตามปรารถนาเถิดนะคะ หมายความว่าเมื่อพราหมณ์มาขอช้างแล้วนะคะ พระโพธิสัตว์นั้นยกช้างให้ แต่ก็ประดับประดาช้างอย่างงดงามนะคะ เอ่อ พร้อมกับให้ควานช้างไปด้วยนะคะ ก็เมื่อพราหมณ์ทั้งหลายนำช้างมาแล้ว เมื่อฝนไม่ตก พระราชาทรงสำคัญว่า พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพระราชานั้น ทรงรักษากุรุธรรม ด้วยเหตุนี้ฝนจึงตกในแคว้นของพระองค์ พระเจ้ากาลิงคะจึงทรงส่งพวกพราหมณ์และอำมาตย์ไปอีก ด้วยพระดำรัสว่า พวกท่านจงจารึกกุรุธรรมที่พระราชานั้นรักษาลงในแผ่นทองคำแล้วนำกลับมา เมื่อพราหมณ์และอำมาตย์เหล่านั้นไปทูลขออยู่ ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดนับแต่พระราชาเป็นต้น กระทำการรังเกียจว่าศีลของตนแม้เหมือนไม่บริสุทธิ์ แต่ถูกพราหมณ์และอำมาตย์เหล่านั้นอ้อนวอนหนัก ด้วยอธิบายว่าศีลของชนเหล่านั้นมิได้แตกทำลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ไม่ ชนเหล่านั้นจึงได้บอกศีลทั้งหลายของตนของตนว่า ปาโนนะหันตัปโพ ก็คือไม่พึงฆ่าสัตว์หนึ่ง อทินนัง นาทาตัปโพ ไม่พึงถือสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้หนึ่ง กาเมสุมิจฉาจาโร นะจริตตัปโพ ไม่พึงประพฤติผิดในกามทั้งหลายหนึ่ง มุสาวาโท นะภาสิตัปโพ ไม่พึงกล่าวเท็จหนึ่ง มัชฌะปานัง นะปาตัปโพ ไม่พึงดื่มน้ำเมาหนึ่ง พระเจ้ากาลิงคะได้ทอดพระเนตรกุรุธรรม ที่พวกพราหมณ์และอำมาตย์จารึกลงในแผ่นทองคำแล้วนำมานั้น ทรงสมทานบำเพ็ญให้บริบูรณ์ด้วยดี ฝนจึงตกในแคว้นของพระองค์ แว่นแคว้นก็ได้เกษม มีภิกษาหารหาได้โดยง่ายแล้ว พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว ก็ทรงประชุมชาดกว่า นางวรรณทาสี หญิงงามเมืองในครั้งนั้น ได้เป็นนางอุบลวรรณา คนรักษาประตูก็ได้มาเป็นภิกษุชื่อว่าปุณณะ อมาตย์ผู้ถือเชือกรังวัดนา ก็ได้เป็นภิกษุชื่อกัจจายนะภิกษุ อมาตย์ผู้เป็นขุนคลังได้เป็นโกลิตะ เศรษฐีในครั้งนั้นได้เป็นสารีบุตร นายสารถีได้เป็นอนุรุทธะ พราหมณ์ปุโรหิตเป็นกัสสปะเถระ อุปราชเป็นนันทบัณฑิต พระมเหสีเป็นมารดาของราหุล พระชนนีเป็นพระนางมหามายาเทวี พระเจ้ากุรุก็คือพระโพธิสัตว์ พวกเธอจงจำชาดกไว้ด้วยอาการอย่างนี้ จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสว่าภิกษุ บัณฑิตในกาลก่อน เมื่อความรำคาญแม้มีประมาณน้อยเกิดขึ้นแล้ว จะทำให้ศีลเพทะของตนก็คือศีลของตนนั้นแตก ให้เป็นเครื่องรังเกียจแล้วอย่างนี้ ส่วนเธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้เป็นเช่นกับเรายังทำปาณาติบาตอยู่ นับว่าได้ทำกรรมอันหนักยิ่ง ธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้สำรวมด้วยมือ เท้าและวาจา ดังนี้แล้วก็ตรัสพระคาถานี้ว่า หัตถสญญโต ปาทสญญโต เป็นต้น แปลความว่าบัณฑิตทั้งหลาย กล่าวบุคคลผู้มีมือสำรวมแล้ว มีเท้าสำรวมแล้ว มีวาจาสำรวมแล้ว ก็หมายความว่าไม่ทำวจีทุจริตนะคะ มีวาจาสำรวมแล้ว มีตนสำรวมแล้ว ก็คือมีอัตภาพที่ไม่โครงกายเป็นต้นนะคะ ยินดีในธรรม ธรรมตัวนี้ก็หมายถึงกรรมฐาน อันเป็นไปภายใน มีจิตตั้งมั่นแล้ว เป็นคนโดดเดี่ยว สันโดษว่าเป็นภิกษุ ตรงนี้อรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่าคำว่ามีมืออันสำรวมแล้ว เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่มีการคะนองมือขมอคะนองเท้าเป็นต้น หรือการประหารสัตว์อื่นด้วยมือเป็นต้น อันนี้เขาเรียกว่ามีมืออันสำรวมแล้ว ผู้ที่ได้ชื่อว่าสันโดษคือผู้ที่ยินดีด้วยอธิคมะของตนก็คือการบรรลุความสำเร็จของตน ในการที่จะเป็นพระอริยบุคคล ในที่นี้พระพุทธเจ้าก็หมายถึงการเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้ที่ยินดีแล้วโดยส่วนเดียว ในการจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากก็บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องภิกษุฆ่าหงส์ก็จบลง ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่พวกเราได้ฟังพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งโดยการอ่านและการฟัง รวมทั้งการใคร่ครวญการค้นคิด ที่พวกเราได้เจริญแล้วนี้จงเป็นอุปนิสัยเป็นอัธยาศัย ให้รู้ยิ่งในธรรมที่ควรรู้ ให้ละในธรรมที่ควรละ ทำให้แจ้งในธรรมที่ควรทำให้แจ้ง ให้เจริญในธรรมที่ควรเจริญ มีการเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นต้นให้บริบูรณ์ เพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่ อันเป็นธรรมที่พ้นทุกข์ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้โดยทั่วหน้ากันทุกๆท่านเทอญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยค่ะ